วัสดีครับผม วันนี้ก็มานำเสนอของเอามาว่ากันใหม่ ข้อดีสำหรับผู้ที่สนใจ จะทำเปิดร้านพิซซ่า หรือจะทำพิซซ่าวิกฤตเองที่บ้าน หรือผู้ที่ชื่นชอบในพิซซ่า ทางเราก็ขอนำเสนอข้อดีของการนำเข้าเตาอบพิซซ่า จากสิงคโปร์และฮ่องกงมาไทย เรามาฟังกันเลยนะครับ ข้อดีของทั้งสองประเทศอะมีความแตกต่างกันอยู่นิดเล็กน้อย ดูว่าแบบไหนเหมาะกับใครก็ เอามาฟังข้อดีนะครับ ได้ราคาดี ได้สินค้าราคาดีและคุณภาพสูง อันนี้เหมือนกันนะครับ ทั้งสิงคโปร์และฮ่องกง เพราะว่า ทั้งสิงคโปร์และฮ่องกงอ่ะเขามีซัพพลายเออร์ที่มีสินค้าคุณภาพสูงจากอิตาลีญี่ปุ่นเยอรมัน ราคาที่ถูกกว่าการซื้อตรงจากยุโรป มีให้เลือกทั้งเตาอบไฟฟ้า เตาแก๊ส เตาฟืนที่ใช้ได้กับร้านอาหารและใน ครัวเรือนเอง มีภาษีนำเข้าที่ต่ำหรือบางรายการปลอดภาษี ก็คือฮ่องกงเป็นเขตปลอดภาษี ทำให้สามารถนำเข้าสินค้ามาลงฮ่องกงโดยไม่ต้องจ่ายภาษีขาออกจากฮ่องกงด้วยครับผม ก็สิงคโปร์ก็เหมือนกันครับเป็น ASEAN Free Trade Area ก็คือถ้าเกิด สินค้าจากสิงคโปร์ถ้าเกิดส่งออกมายังประเทศอื่น เขาจะได้สิทธิ์ลดภาษีนำเข้าเหมือนกัน มีมาตรฐานระดับสากลรองรับการใช้งานในไทยครับผมเตาอบนำเข้าจากสิงคโปร์และฮ่องกงมักผ่านมาตรฐาน CE ยุโรป UL แล้วก็ SGS ระดับสากล ใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์รองรับระบบในไทยได้เลย มีทั้งเตาอบไฟฟ้า เตาอบแก๊ส เตาอบฟืนนะครับ เหมาะกับ ร้านที่ต้องการใช้หรือครัวเรือนที่ต้องการชอบชื่นชอบในพิซซ่า ทางผมก็มาแนะนำยี่ห้อเตาอบพิซซ่าที่น่าซื้อจากสิงคโปร์และฮ่องกงเลยครับ Onyx Roblox Katzydome Moretti Forni Unox Pavesi นะครับ เป็นเตาฟืนเนี่ย เหมาะกับครัวเรือนอันนี้เหมาะร้านอาหารเล็กกลางระดับร้านอาหารใหญ่ ร้านระดับพรีเมียมก็อาจจะเป็นเตาฟืน ก็ ยี่ห้อเตาอบพิซซ่าที่นิยมในฮ่องกงก็จะมี3รุ่นนี้นะครับผม สิงคโปร์ก็จะมี3รุ่นนี้เหมือนกัน ฮ่องกงเน้นสินค้าจาก UK และอิตาลีที่ราคาเข้าถึงได้ง่าย สิงคโปร์มีตัวเลือกระดับพรีเมียมจากอิตาลีและเหมาะกับร้านพิซซ่าขนาดใหญ่นะครับผม อันนี้ผมแนะนำร้านพิซซ่า ซัพพลายเออร์ให้แล้วนะครับผมจากสิงคโปร์และฮ่องกงเนี่ยถ้า ก็จะกดเข้าไปดูลิงก์ได้เลยผมเปิดลิงก์ให้ดู นี่ครับผมเนี่ยเห็นไหมครับว่าร้านนี้เขามีทั้งขายเครื่องชงกาแฟขายอื่นด้วย หรือว่าถ้าต้องการหาสินหาตัวถ้าต้องการหา อยากหาเองอ่านในลิงก์นี่ ในลิงก์เนี่ยอาจจะแบบว่ารู้สึกลูกค้ารู้สึกเอ้ยฉันก็อยากหาเองอ่ะสมมติผมจะลองหาจากฮ่องกงนะครับ เอายี่ห้อ Onyx Pizza ผมแนะนำวิธีการหานี่เลยอันนี้ปิดไปก่อน Google นะครับท่านหา Onyx เนี่ย Pizza Oven แต่ว่าหาอย่างเงี้ยเราจะเจอของไทยนะครับแป๊บหนึ่ง หาอย่างเงี้ยเราเจอของไทยเราก็ต้องเพิ่มคำว่า ฮ่องกง HK หรือ SG สิงคโปร์ไปด้วยเท่านั้นเองครับ ของฮ่องกงก็จะขึ้นมา ถ้าเราเปลี่ยนเป็น SG คือสิงคโปร์เขาก็จะขึ้นมาเหมือนกันแค่นี้ครับ อันนี้ก็ใช้ได้หมดกับ สินค้าแบบประเทศอื่นด้วยครับ วิธีการค้นหาจาก Google เองก็คือขอหรือท่านต้องการซัพพลายเออร์ก็พิมพ์ว่าซัพพลายเออร์ต่อท้ายไปก็ได้ แต่ต้องมีคำว่า HK หรือ SG นะครับผม ส่วนขั้นตอนการนำเข้ามาไทยก็ติดต่อเราได้ที่เกลต้น Import อีเมลต้น_gel@hotmail.com ได้ official @272vxipr ครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ทางเราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอสินค้าดีๆมาให้ลูกค้าต่อไป สนใจนำเข้าจากประเทศยุโรปผ่านฮ่องกงหรือหาซัพพลายเออร์จากสิงคโปร์เรามีคำแนะนำให้หมดครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ เรามาทำตลาดในไทยไปด้วยกันครับผมสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ